สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคมนะคะ ทุกท่านคะได้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai หรือยังเพราะตอนนี้ MThai มีสิ่งดีๆมากมายนะคะโดยเฉพาะวอลเปเปอร์ชุดพญานาคเกี้ยวมหาโชคโภคทรัพย์ที่บวงสรวงโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรแล้วก็มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมพร้อมทั้งเสริมดวงความรักให้มั่นคงในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วนอกจากนี้นะคะ MThai ยังจัดสรรให้ท่านค่ะได้เฮงได้ปังก่อนใครเพื่อรับปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านคำทำนายไพ่ยิปซีโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรได้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วยังสามารถรับสิทธิพิเศษมากมายรับไปเลยค่ะวอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศีเคล็ดลับเสริมดวงชะตาสรุปภาพรวมดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว MThai ก็ยังนำรายชื่อของท่านเนี่ยค่ะเข้าไปร่วมกับกิจกรรม MThai พามูเพื่อเสริมดวงให้กับทุกๆท่านตลอดทั้งปีเลยท่านใดสนใจก็สามารถโหลดลิงก์ได้ที่คำบรรยายใต้คลิปที่อาจารย์รักษ์ได้แปะไว้ให้นะคะหรือถ้าเกิดดาวน์โหลดไม่ได้ทักกันมาค่ะที่ Facebook MThai มาดูดวงชะตากันนะคะว่าวันนี้คนที่เกิดวันเสาร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธวันนี้คุณค่อนข้างสบายอกสบายใจล่ะเพราะว่าปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยเริ่มคลี่คลายนะคะแล้วก็ได้รับการร่วมมือได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างการเงินยังหมุนคล่องค่ะแล้วก็มีโชคลาภบ้างเล็กๆนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะโรคติดต่อนะคะเช่นไข้หวัดหรือโควิดก็ดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์วันนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการงานโดยเฉพาะการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆระมัดระวังค่ะเรื่องของข้อตกลงนะคะมันอาจจะมีการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตแต่ในเรื่องของความรักถือว่าดีนะ นะคะโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่มีการขัดใจกันอยู่วันนี้เหมาะที่จะง้อขอคืนดีกันค่ะ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีขาวแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงงานในรอบสัปดาห์นี้จะมีกรมหลวงชุมพรพระศิวะมหาเทพแล้วก็ปู่ฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการเงินแล้วก็โชคลาภก็จะมีพระแม่ลักษมีหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็องค์พระราหูค่ะ เครื่องประดับเสริมดวงของสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้แล้วก็เพชร และท่านที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในเดือนธันวาของสัปดาห์นี้เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดก็ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารการออกโรงทานหรืออาจจะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กยากจนก็ได้ส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ตามในอาหารของเราเนี่ยจะต้องมีอาหารที่มีรสสามรสเช่นไข่ลูกเขยนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดนะให้ชีวิตเรามีความราบรื่นแล้วก็จะร่ำรวยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคมในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสองเลขศูนย์เลขเก้าเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดชุดจับคู่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด และในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขสี่เลขสามเลขห้าเลขหกเน้นไปที่เลขสองกับเลขสี่ชุดจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ ในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขแปดเลขหกเลขศูนย์เลขห้าเน้นไปที่เลขสามกับเลขแปดชุดจับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งแปด สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด เก้าแปด ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์กันเลยนะคะทุกท่านตอนนี้เงินเดือนออกนะคะอย่าลืมนะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆไปทำบุญทำทานอันนี้ส่งนะอาจารย์รักษณ์บอกได้เลยค่ะว่าได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทาง MThai ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษณ์นะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ